ทำไมคอร์สออนไลน์ถึงเป็นสินค้าที่ดีที่สุดในโลก โอ้โห คุณรู้ไหมครับว่าคอร์สออนไลน์เนี่ยเป็นสินค้าที่เราไม่ต้องใช้ต้นทุนการผลิตเลยครับ จะใช้ต้นทุนการผลิตอะไรเลยไม่ได้ใช้เลย เพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว หรือกล้องตัวเดียวนะครับ สามารถอัดความรู้ความสามารถของเราให้คนอื่นได้เห็นได้ละ และนี่แหละครับคอร์สออนไลน์ยังเป็นสิ่งที่เตือนความจำว่าเรามีทักษะความสามารถอะไรได้อีก โอ้โห เป็นไงคุณ ดีไม่ดี ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้ครับคุณมีความรู้เกี่ยวกับการทำกาแฟ คุณแค่เอาโทรศัพท์คุณตั้งครับ แล้วคุณก็ทำกาแฟไปเลยครับว่าเมนูอะไรอย่างเช่นอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ลาเต้คุณอัดไว้เลยครับ แล้วคุณก็เอาสิ่งที่คุณอัดเนี่ยครับไปลงเป็นคอร์สออนไลน์นี่แหละครับ ได้ละเห็นไหมครับว่ามันง่ายมากๆและมันแทบไม่ต้องใช้ต้นทุนการผลิตอะไรเลย และคุณยังไม่ทำกันอีกเหรอ แต่ถ้าวันนี้ครับใครนะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะสร้างคอร์สออนไลน์นะครับวันมีคอร์สมาแนะนำครับ ชื่อคอร์สสอนสร้างคอร์สออนไลน์ คอร์สนี้นะครับเพียงคุณนะครับทักมาที่ LINE @KRULEWAN ครูเลวาน คุณจะได้โปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ